อิ๊ว ท้าทายขนาด
อิ๊ว ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน
ป๊าด พุ้นน่ะ มีแต่ต้นผักเสี้ยนฝรั่งเด้อจ้ะนี่
ช่วงฤดูใบไม้ผลิมองไปทางไหนก็สดชื่น มีแต่ดอกไม้สวยๆ ให้ชม และก็ช่วงนี้แหละที่คนไทยในต่างแดนต่างก็พากันตื่นเต้น เพราะว่าผักป่าหลายๆ ชนิดกำลังเจริญงอกงาม ไป ถึงเวลาที่สามสาวต้องออกล่าแล้ว บ่มีหยังกินก็ชวนกันเข้าป่าหาผักหาหญ้ากินแล้วเด้อ มื้อนี้ก็สิพากันเข้าป่าไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งกันจ้า มา มา ใครยังไม่รู้จักผักเสี้ยนฝรั่งมาทำความรู้จักว่าหน้าตามันเป็นยังไง ตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ยังไม่รู้จักผักอะไรเลย ก็เห็นคนไทยเขาแชร์กันว่าไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่ง เราก็เอ๊ะ เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนนะ อยากกินจัง รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ นั่งรถไปก็มองข้างทางไป อันไหนเนาะผักเสี้ยนฝรั่ง จนได้มารู้จักเพื่อนอ้อยแล้วก็พี่พร ก็เลยบอกว่าพาไปเก็บแหน่นะ ผักเสี้ยนฝรั่งมันอยู่ตรงใด เพิ่นก็พาไปเก็บอีหลี พอได้ไปเก็บกันแล้วก็ม่วนคักขนาด เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เลยทีนี้
นี่ก็จะเป็นผักเสี้ยนฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะ นี่กำลังจะออกดอกนะคะ เราก็ปีนกันขึ้นมาเลยค่ะทางนี้ ทางลาดชันมากแต่เราก็ไม่กลัว อิ๊ว ท้าทายขนาด
อิ๊ว ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน
วันนี้มันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะ อยากเก็บผักเสี้ยน แต่ก็อยากทำวิดีโอด้วย ต้องแบกกล้องมา สังเกตจากข้างล่างนะคะ และไอ้ตรงที่ขึ้นมามันก็สูงมากเหมือนกัน ฝรั่งขับรถไปขับรถมาเขาก็คงงงว่าทำอะไรกันเนาะ ไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งเขาไม่กินนะคะ มีแต่คนไทยอย่างเรานี่แหละที่กิน บางทีเขาก็ถามนะว่าเราเอาไปทำอะไรกินกัน เอาไปทำอาหารแบบไหน แต่ว่ากระเทียมป่าเนี่ยเขากินนะ สถานที่เรามาเก็บกันวันนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงจ้ะ ที่ว่าปลอดภัยนั่นก็คือปลอดภัยจากขี้หมานะคะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะชอบเอาหมามาเดินเล่น เอาไปเดินในป่า เอาไปเดินข้างทาง หรือในป่าลึกๆ เนี่ยก็เอาเข้าไปนะ ฉะนั้นวันนี้ปลอดภัยหายห่วงได้ เพราะว่าเราปีนขึ้นมาเก็บบนทางรถไฟเลยจ้ะ
อันนี้ถือว่ายังไม่อวบมาก ก็จะมีต้นที่มันงามกว่านี้นะคะ ใหญ่ ป๊าด พุ้นน่ะ มีแต่ต้นผักเสี้ยนฝรั่งเด้อจ้ะนี่ สะออนคัก งามคักจ้ะ คือจั่งใดสิเก็บเบิดนี่ ป๊าด พุ้นเด้อ ยาวไปถึงพุ้นเด้อจ้ะ โอ้ จะแม่นมางามคัก
คนไทยในต่างแดนนี่ก็เก่งเนาะ ไม่ได้หมายถึงตัวเองนะ หมายถึงคนที่มาอยู่ก่อนหน้านี้ คนที่เขาเป็นรุ่นบุกเบิก เขารู้ได้ยังไงผักอันไหนกินได้กินไม่ได้ เขาทำให้รุ่นหลังๆ ที่มาอยู่ใหม่ได้พลอยมีความรู้ได้กินผักใหม่ๆ ไปด้วย โลกโซเชียลเนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆ เก็บไปเก็บมาก็เมื่อยแอแลแฮงตกแล้วจ้ะ สองคนทางหลังเนี่ยยังแรงบ่ตกเด้อ ยังเก็บได้อีก ยิ่งเก็บก็ยิ่งมัน กะว่าจะพากันมาเก็บแค่แป๊บเดียวนะ ปาไปเกือบ 4 ชั่วโมงจ้ะ แล้วตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วนะ แต่ว่ามันยังสว่างอยู่
ตัวนี้หนักกว่าตัวนี้ ตัวนี้ประมาณกี่กิโล
ป๊าด พุ้นเด้อจ้ะ
15 กิโลได้
คนละกระสอบ
เดี๋ยวตัว
กินได้เป็นปี
สีส้มกับสีฟ้า หนึ่ง สอง สาม มันหนักเท่าๆกันน่ะ
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่สนุกมากๆ ขอบคุณพี่พรที่พาน้องๆมาเก็บผัก รอบหน้าพาไปเก็บเห็ดในเด้อจ้า